หนูสอบถามวิธีการเลือกหาช่างมาสร้างบ้านหลังนี้หน่อยค่ะ
ค่ะเราหาช่างที่เราดูจากราคาแล้วก็ผลงานค่ะก็คือราคาเนี่ยไม่ถูกเกินไปแล้วก็ไม่สูงเกินไปในยุคเศรษฐกิจนี้อยู่ที่ราคากลางๆค่ะ
จากกระเบื้องถึงฝ้า2.80 เมตรครับ
หน้าต่างให้บานใหญ่มากเลย
บานใหญ่ครับ
นี่ตามแบบไหมคะ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องช่างค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋พามาชมผลงานช่างปุ้ยนะคะเป็นบ้านโมเดิร์นนะคะสวยๆนะคะใครสนใจหาช่างห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่างปุ้ยคะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่เขตบางเขนกทมครับผม
โอ้ช่างปุ้ยสร้างถึงกทมเลยเหรอเนี่ย
ครับผม
อย่างหน้างานนะคะด้านหลังเนี่ยหนูถามหน่อยบ้านโมเดิร์นมีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
กว้าง5.50 เมตรลึก12 เมตรครับ
พื้นที่ได้สอยค่ะ
66 ตารางเมตรครับ
แล้วด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงครับ1ระเบียง
ราคาค่ะ
924,000 บาทครับ
พร้อมจบเลย
พร้อมจบเลยครับ
รวมเข็มไหมคะ
รวมเข็มครับ
เข็มนี่ตอกลึกลงไปเท่าไหร่คะ
เรื่องลงไป15 เมตรครับ
15 เมตรสร้างกี่หลังคะที่นี่
หลังนี้เป็นหลังที่4แล้วครับ2หลังที่แล้วสร้างตรงนู้นฝั่งทางนู้นครับ
แล้วก็ตรงนี้หน้างานตรงนี้2หลังด้วยกัน
2หลังด้วยครับ
หลังละ 924,000 บาท
ครับผม
แล้วถ้าใครสนใจนะคะจะสร้างกับช่างปุ้ยโทรหาช่างปุ้ยที่เบอร์อะไรคะ
090-387-1023 ช่างปุ้ยอำเภอแกลงครับ
โอ้โหไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพาไปชมด้านในพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนเข้าไปรับชมนะคะเราสอบถามช่างปุ้ยก่อนนะคะสำหรับงานรั้วนี่คืองานของช่างปุ้ยที่สร้างไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วหนูถามหน่อยอย่างงานรั้วเนี่ยรับสร้างเนี่ยตารางเมตรหรือเมตรคะ
เมตรครับ
เท่าไหร่คะ
4,000 บาทครับรวมเข็ม
รวมเข็มด้วยนะคะความสูงยังไงบ้าง
ครับผม ไม่เกิน2 เมตรครับ
เราให้อะไรบ้างคะสำหรับงานรั้ว
จะมี footing มีเข็มครับ
มีเข็ม
ครับผม
ก่ออิฐให้เลย
ก่ออิฐครับผม
นะคะและอย่างงานประตูล่ะคะ
ประตูรวมไปเป็น 4,000 เลยครับมันเหมาราคารวมไปเลย
ราคารวมเลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันโอ้โหท่านผู้ชมคะเข้ามานะเป็นบ้านโมเดิร์นที่สีแบบไม่เหมือนใครเลยนะคะสวยมากนะคะสำหรับนะคะหลังนี้ก่อนนะคะฐานรากให้เป็นอะไรคะ
ครับ ให้เป็นเข็มแล้วก็ footing ครอบเข็มครับ
ค่ะความลึกล่ะคะ
15 เมตรครับ
หนูถามหน่อยความยากง่ายในการทำงานเนี่ยยากไหม
กรุงเทพยากอยู่แล้วครับการของเข้ามันเข้ายากครับซอยมันแคบครับ
ซอยแคบนะคะดูท่านผู้ชมลองดูทางเข้าดินะคะทางเข้ายากมากนะคะต้องใช้รถเล็กๆนะคะ
ครับ ครับ
เข้ามาเลยค่ะ สำหรับนะคะเรามาชมหลังนี้กันก่อนดีกว่าเรื่องงานสีเราให้สีของยี่ห้ออะไรคะ
POA ครับผม
การรับประกันงานล่ะคะ
สถาปัตย์1 ปีโครงสร้าง5 ปีครับ
ค่ะสองหลังแบบนี้ระยะการก่อสร้างนานไหมคะ
4 เดือนครับผม
4 เดือนนะคะ
ครับ
มาค่ะเรามาชมกันเลยนะคะความสูงนะคะ
จากพื้นลงกระเบื้องเข้า60 เซนครับ
60 เซนนะคะระเบียงกว้างเท่าไหร่คะ
ระเบียงนี้หน้ากว้าง1.50 เมตรลึก กว้างเดี๋ยวลึก1.50 เมตร กว้าง5.50 เมตรครับ
5.50 เมตรนะคะท่านผู้ชมมาอย่างงานสีเนี่ยเราแบบว่าให้ลูกค้าเลือกอย่างหลังนึงเราให้กี่เฉดสีคะ
3 ถึง 4ครับไม่เกิน ครับ
หลังนี้มีส่วนต่างอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ
โอ้โหนี่งานบัวหรูหรามากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ
บัวตัวนี้เป็นบัว4 นิ้วครับไม่ใช่3 นิ้วจะใหญ่หน่อย
ใหญ่เลยนะคะไฟให้กี่จุดคะด้านนอก
ครับ ไฟให้2 จุดครับ
อย่างหน้าต่างประตูเราให้เป็นอะไรคะ
เป็นสั่งตัดทั้งหมดครับ
ช่างปุ้ยพาชมด้านในหน่อยค่ะ
ครับอันนี้บานสั่งตัดจะเป็นบานกระทุ้งครับตัวนี้ทุ้งเข้าออกได้ครับ นี่ครับ
มาค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับนะคะภายในห้องโถงโล่งๆเลยแล้วสีสวยมากๆนะคะห้องโถงมีขนาดเท่าไหร่คะ
2 เมตร 50 คูณ5 เมตร 50ครับ
กระเบื้องให้เป็นไซส์อะไรคะ
60 คูณ 60แกรนิโต้ครับ
ความสูงล่ะคะ
จากกระเบื้องถึงฝ้า2 เมตร 80ครับ
หน้าต่างให้บานใหญ่มากเลย
บานใหญ่ครับ
นี่ตามแบบไหมคะ
ตอนนี้มาบิวบิฟอีกลงอีกนิดนึงครับเพราะว่ามันจะเล็กกว่านี้ครับเขาอยากได้ช่องระบายที่มันกว้างผมก็เลยเป็นช่องใหญ่ไปเลย
ช่องใหญ่ไปเลยนะคะมีตู้คอน
ครับ
sumer มีช่อง service ให้ครบเลยอย่างไฟใช้งานก็มี2จุดด้วยกันอย่างปลั๊กใช้งานห้องโถงเราให้กี่จุดคะ
ครับผม ครับผม 3 จุดครับ
3จุดนะคะประตูห้องนี้ไปห้องอะไรคะ
เป็นห้องนอนครับ
ไปชมกันเลยค่ะ เข้ามาโอ้ห้องนอนใหญ่มากเลยสามารถทำไป 2ห้องนอนได้เลยนะคะเนี่ยเนาะ
ครับ ได้ครับ
สำหรับห้องนอนมีขนาดเท่าไหร่คะช่าง
2 เมตร
ปุ้ย
80 คูณ5 เมตร 50ครับ
ค่ะสีเราให้เป็นสีของอะไรคะเนี่ย
TUA ทั้งหมดครับ
เฉดสีสวยมากเลยนะคะอันนี้ออกสีอะไรอะช่าง
ครับ มันจะออกแบบน้ำตาล ไม่ไหม้หน่อยๆครับตัวนี้น้ำตาลไหม้
พี่เขาเป็นคนเลือกเอง
ครับเจ้าของบ้านเลือกเองครับ
หน้าต่างให้กี่บานคะ
หน้าต่างข้างในนี่มี3 บานครับ
3 บานนะคะกระเบื้องล่ะคะ
กระเบื้องเป็น60 คูณ 60แกรนิโต้ครับ
นี่ท่านผู้ชมลองดูนะคะกระเบื้องเข้ากับโทนสีมากๆเลยนะคะ
ครับ
สวยงามมากๆนะคะมีการรับประกันงานด้วยนะ
ครับ
ต่อไปค่ะเป็นห้องอะไรคะ
ต่อไปด้านหลังจะเป็นห้องครัวครับ ด้านซ้ายเป็นห้องครัว
มาค่ะ
ครับ
ห้องครัวนี่มีขนาดเท่าไหร่คะ
3 เมตร 80 2 เมตร 50ครับ
ช่างปุ้ยให้อะไรบ้างคะ
จะเป็นประตูบานซิงค์ครับตัวนี้ แล้วตัวนี้จะเป็น ที่ล้างจานสองหลุมครับ
ค่ะ
ครับ
มีเกาะเคาน์เตอร์ให้เนาะทรง L มีบานซิงค์ให้นะคะมีซิงค์ให้2หลุมด้วยกันนะคะไม่รวมเตานะท่านผู้ชม
ครับ ครับ ไม่รวมครับไม่รวม
แล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่ๆเลยนะคะปลั๊กใช้งานนะคะปูกระเบื้อง
ครับ ครับ
เหมือนกันมีลดหลั่น step ลงมาสักประมาณ5 เซนด้วยนะคะ
ครับ5 เซนครับ
เข้ามาค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปอยู่โซนนะบริเวณของห้องน้ำ
ครับผม
ท่านปุ้ยพาชมห้องน้ำหน่อยค่ะ เข้ามาเลยค่ะสำหรับภายในห้องน้ำมีขนาดเท่าไหร่คะ
ห้องน้ำเมตร 50 คูณ2 เมตร 50ครับ
ค่ะเราให้อะไรบ้างสำหรับภายในห้องน้ำคะ
จะมีอ่างล้างหน้าโถส้วมแล้วก็ ฝักบัวอาบน้ำแล้วก็กระจกครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นราวตากผ้าครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมคือความหรูหรานะคะของราวตากผ้านี่คือสามารถพับเก็บได้นะคะปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าเลยชักโครกนี่ให้เป็น one piece ด้วยของ American Standard นะคะอ่างก็ American Standard นะคะรวมกับความหรูหราของหน้าต่างเลยเขาเรียกว่ากระจกเนาะพร้อมกับไฟ
ครับผม ใช่ครับ กระจกครับ
ถ้าคนโทรมาต้องได้แบบนี้เลยไหมคะช่าง
ครับผมครับ
ไปค่ะเราไปชมนะคะสำหรับประตูออกไปทางด้านหลังบ้านกันดีกว่าด้านนี้ระบบสุขาภิบาลช่างให้เป็นอะไรจ๊ะ
อันนี้เป็น ปอกบ่อครับ
บ่อซึม
บ่อซึมครับบ่อซึมตัวนี้
นะคะ นี่ค่ะ
นี่ครับหลังบ้านครับ
หลังบ้าน มีแบบเขาเรียกว่าก่ออันนี้ให้เพิ่มไหมคะ
ครับอันนี้เป็นในงานของรั้วกำแพงครับ รวมรั้วกำแพงครับรวมหมดเลย
รวมทั้งหมดเลยรู้ถามหน่อยสีสร้างเนี่ยบ้านเนี่ยในเนื้อที่ดินกี่ตารางวาคะประมาณ
65 ตารางวาครับ
65 ตารางวานะคะหลังคาด้านนอกนี่ก็ให้เป็นอะไรคะ
ครับ เป็น PU ลายไม้แก่ครับตัวนี้
มาค่ะโจทย์หนูอยากรู้โจทย์หน่อยทำไมพี่เขาไม่เอาเป็นหลังเดียวไปเลยทำไมถึงทำเป็นสองหลังอะคะช่าง
เขาเป็นสองครอบครัว
เป็นสองครอบครัว
ครับแม่กับลูกครับ
แม่กับลูกนะคะ
ครับ
นี่แล้วสวยมากดูความสูงดีท่านผู้ชมความสูงเนี่ยจาก คานเลยจนถึงหลังคานี่ประมาณกี่เมตรอะคะช่าง
อันนี้อยู่ประมาณ4 เมตรครับ
4 เมตรนะคะเดี๋ยวเรามาชมหลังนี้หน่อยนะคะหลังที่แบบอยู่หน้าประตูเลยนะคะระเบียงทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
ครับ ครับผม
แตกต่างอะไรคะหลังนี้
แตกต่างตรงครัวจะอยู่ด้านนอก หลังนี้หลังนั้นครัวอยู่ด้านใน
ค่ะคือพื้นที่สอยเท่ากันหมดเลย 66 ตก
เท่ากันหมดเลยครับ
จบเลยอยู่ที่ 924,000บาทต่อหลัง
ครับผม ครับ
ไปค่ะ เข้ามาท่านผู้ชมเห็นความแตกต่างไหมคะคือห้องนั่งเล่นห้องโถงนะคือสีเนี่ยแตกต่างแล้วกระเบื้องแตกต่างแล้วนะคะสำหรับภายในนี่มีขนาดเท่าไหร่คะ
อันนี้ห้องโถง กว้าง2 เมตร 50ลึก5 เมตร 50ครับ
5 เมตร 50นะคะปลูกกระเบื้องสวยมากเลยนะคะเป็นเหมือนแบบหินอ่อน
ครับ ครับ
ไซส์60 คูณ 60 แล้วแบบหยาบด้วยนะเนี่ย
ครับ หยาบครับหลังนี้จะหยาบหลังนู้นจะมัน คนละอย่างกัน
อ๋อ คนละอย่างกันนะคะแล้วด้านนี้นะคะ
ครับ เป็นห้องนอนครับ
ประตูก็สวยด้วยนะคะอย่างงานประตูเราให้บัตเจ็ตไหมว่าบานหนึ่งประมาณกี่บาทคะ
ประตูสวยครับ 3,500 ครับ
โอ้มาค่ะสำหรับภายในห้องนอนสีนี่คล้ายๆกันไหมคะหรือว่าคนละสี
สีจะคล้ายๆกับหลังนู้นนะครับสีภาย
สีภายในนะคะ
ในห้องนะครับ
ห้องนอนมีขนาดเท่าไหร่คะ
2 เมตร 80 คูณ5 เมตร 50ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมก็จะเป็นเรียบหรูดูแพงนะคะเพราะว่าไซส์60 คูณ 60 เป็นสีเบรดนะคะส่วนหน้าต่างก็มี3บานด้วยกันนะคะมีไฟโคม2จุดด้วยกันนะคะสำหรับปลั๊กใช้งานกี่จุดคะห้องนอน
ครับ พัก3 จุดครับ
ให้3จุดนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราไปชมนะที่ช่างปุ้ยบอกว่ามีข้อแตกต่างยังไงบ้างท่านผู้ชมอยู่ที่ความชอบและไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านนะคะ มาค่ะทางด้านนี้เป็นห้องอะไรคะ
ฝั่งนี้จะเป็นห้อง เก็บของหรือห้องรับทานอาหารได้ครับตรงนี้
โอ
มุมนี้ครั้บ
มุมนี้ใหญ่มากเลยนะคะแตกต่างกับหลังเพราะว่าหลังจะมีครัวข้างใน
ครับ มีครัวข้างในครับ
นะคะขนาดค่ะ
3 เมตร 80 2 เมตร 50ครับ
สีก็จะเป็นโทนออกสว่างสว่างหน่อย
ครับ
นะคะหลังนี้เนาะก็จะแบบดูคนละ step กันนะคะกระเบื้องก็เป็น40
ครับ
คูณ 40นะคะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆด้วยแต่หนูชอบนะความแบบว่าเขาเรียกว่าจัดสรรทุกอย่างได้ใหญ่ทุกห้องเลย
ครับ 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 พื้นที่เล็กแต่ว่าจัดสรรปันส่วนได้ดีมากครับ
สำหรับ เนาะหรือว่าต้องไปแบบว่าต้องการแบบ2ห้องนอนก็สามารถทำได้เลย
ครับ ทำได้ครับทำได้
เนาะใหญ่มากเลยอะ
ครับอันนี้เป็นห้องน้ำครับ
ไปชมกันเลยค่ะ นี่ห้องน้ำนะคะนี่ห้องน้ำห้องนี้มีการกั้นด้วย
มีครับ
ให้อะไรบ้างคะ
อันนี้จะเป็น ฝักบัวอาบน้ำเป็น shower ตัวนี้ครับแล้วก็จะมีโถส้วมแล้วก็มีอ่างล้างหน้ากระจกแล้วก็มีที่วางสบู่ฝั่งนี้ครับอันนี้จะเป็นราวกันลื่นครับราวคนแก่ไว้ให้คนแก่จับกันลื่นตัวนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นราวสแตนเลสครับ
มีเครื่องอุ่นให้ด้วยไหมคะ
มีครับ
แถมให้เหรอคะ
ครับผม
นี่กระเบื้องก็จะเป็นแบบว่าเล่นลายเล่นสีด้วยนะคะพื้นก็หยาบด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
สุขภัณฑ์อ่างก็ American Standard นะคะเราไปชมด้านหลังกันดีกว่าช่างหนูอยากชมแล้วว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะที่เราเห็นจุดแตกต่างคืองานสีเนาะแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ห้องรับประทานอาหาร
ครับ อ๋อ
แล้วก็จะมีโซนบริเวณของห้องครัวที่อยู่ด้านนอก
ครับ ครับ
นะคะห้องครัวนี่เราก่ออะไรให้บ้างคะเนี่ย
อันนี้เป็นก่ออิฐบล็อกก่อขึ้นมาสูงประมาณ 1.20 เมตรครับตัวนี้แล้วก็จะมีประตูให้2บาน
ค่ะหนูสรุปหน่อยนะคะเราจบอยู่เท่าไหร่ทั้งหมดเลยในพื้นที่56ตารางวาเนี่ยเราจบอยู่ที่2หลังเนี่ยราคาเท่าไหร่พร้อมกับรั้วทุกอย่างเลยนะคะ
หลังนี้จบทั้งหมดเลยทั้งรั้วทั้งตัวบ้านเลย2,064,000 บาทครับ
ถือว่าถูกมากๆพร้อมเข็มเลยถ้าใครสนใจโทรหาช่างปุ้ยได้ที่เบอร์อะไรคะ
ครับ พร้อมเข็มครับ 090-387-1023 ช่างปุ้ยอำเภอแกลงครับ
ช่างปุ้ยแล้วมีหน้างานที่ไหนให้กับแบบ FC บ้างถ้าสมมติเขาต้องการไปดูหน้างานนะคะ
มีฉะเชิงเทราเป็นห้องแถวครับแล้วก็ระยองมีอยู่7หลังครับกำลังขึ้นอยู่ตอนนี้แล้วก็จะมีที่สระแก้วจะขึ้นเดือนหน้านี้ครับครับ
ค่ะขอสโลแกนหน่อยทำไม FC บูมเอ๋รีวิวบ้านเขาดูคลิปถึงต้องเลือกช่างปุ้ยไปสร้างบ้านคะ
เพราะผมเป็นคนที่สร้างจบไม่ทิ้งงานครับแล้วก็ไม่หนีไม่โกงนั่นถึงขาดทุนก็ต้องทำให้จบครับ
โอ้โหดีมากๆเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณช่างปุ้ยมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เจ้าของบ้านกันว่าราคานี้ชื่นชอบหรือเปล่าค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะขาดไปไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรบ้างคะ
เปิ้ลค่ะ
แม่ยาจ้ะ
คุณแม่ ยานะคะกับพี่เปิ้ลนะคะหนูสอบถามวิธีการเลือกหาช่างมาสร้างบ้านหลังนี้หน่อยค่ะ
จ้ะ
ค่ะ เราหาช่างที่เราดูจากราคาแล้วก็ผลงานค่ะ ก็คือราคาเนี่ยไม่ถูกเกินไป แล้วก็ไม่สูงเกินไปในยุคเศรษฐกิจนี้อยู่ที่ราคากลางๆค่ะ
แม่ยาเป็นไงบ้างกับผลงานชื่นชอบแค่ไหนคะ
ก็โอเคค่ะชอบมากค่ะ
ชอบมากคุณแม่มาดูกี่ครั้งคะ
โอ้ยดูทุกวันเลยค่ะ
มาดูทุกวันเลย
หายเหนื่อยอ่ะมาดูแล้วหายเหนื่อย
หายเหนื่อยเป็นไงบ้างเวลาทำเสร็จแล้วแบบเราประทับใจในงานช่างแล้วก็บ้านเราแค่ไหนคะ
โอ้เต็มร้อยเลยค่ะ
หนูถามคุณแม่หน่อยทำไมคุณแม่ไม่แบบสร้างอยู่กับพี่เปิ้ลแบบหลังเดียวอะคะ
เขามีบ้านอยู่แล้ว มันก็อยู่แบบว่าก็คือทำเล็กๆสองหลังก็คืออยู่ส่วนตัวแล้วเผื่อเพื่อนไปใครมาลูกหลาน เชิญด้านนู้นเลยค่ะ
โอ้โหนี่นะคะ <laughs> เรามุมมองของเจ้าของบ้านนะท่านผู้ชมค่ะแล้วพี่เปิ้ลมีอะไรจะพูดถึงแบบให้กับ FC ที่กำลังชมคลิปอยู่ตอนนี้ไหมเรื่องเกี่ยวกับบ้านเรื่องเกี่ยวกับช่างเงี้ยเราเป็นแบบเทคนิคเพราะเราสร้างเสร็จแล้วเพราะว่าช่วงเนี้ยออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือทาง Facebook ทาง YouTube เงี้ยมีการโกงกันเยอะพี่เปิ้ลมีวิธีการแนะนำ FC ยังไงบ้างคะ
หนึ่งก็คือเราหาช่างที่เชื่อถือได้ค่ะดูจากผลงานเขาแล้วที่สำคัญคือเราต้องมาดูผลงานของช่างจริงๆดูผลงานของบ้านช่างที่สร้างเสร็จแล้วจริงๆค่ะอันดับที่สองก็คือเรามีงบเท่าไหร่ให้ทำตามงบที่เรากำหนดเอาไว้อะค่ะแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
ดีไซน์ที่เราชอบคือแล้วแต่เจ้าของบ้านชอบเลยนี่คือสำคัญคนอยู่ต้องมีความสุขที่เราชอบค่ะ
ค่ะแล้ววิธีการเบิกต้นงาน
ก็คือเบิกงบงาน5ครั้งค่ะ5ครั้ง
เป็นไงบ้าง5 ครั้งพี่เปิ้ลแบบว่ากลัวมากแค่ไหนกลัวไหมคะกลัวเขาจะโกงไหมเพราะว่าเบิกน้อย
ไม่โกงค่ะไม่กลัวโกงเลยค่ะ
ไม่กลัวไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวใช่ไหมคุณแม่
ไม่กลัวโกงเลยค่ะเพราะเราก็หาข้อมูลค่ะทุกวันนี้คือโซเชียลมีค่ะแล้วก็ตัวบ้านที่เขาสร้างจริงแล้วก็ไกลแค่ไหนเราก็ขับรถไปดูค่ะ
ค่ะแล้วแบบเวลาเกิดเอฟเฟกต์อะในตัวบ้านที่เราไม่ชอบใจมั่งทำไม่ถูกต้องบ้างเราโทรหาช่างช่างมีการกลับมาแก้งานได้รวดเร็วแค่ไหนคะ
ค่ะ
ได้อยู่ค่ะ
ต้องแก้งานค่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่
บอกแล้วว่าเออตรงนี้อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ไง
ค่ะต้องแก้งานปรับเปลี่ยนตามสภาพจริงแต่ที่ของหน้างานนะคะเพราะว่าเราอยู่เนี่ยช่างแก้หนึ่งครั้งแต่เราอยู่เป็น10ปี20ปีช่างยอมค่ะ
เขาก็แก้ให้ค่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมเป็นไงล่ะหนูถามหน่อยสองหลังนี้มีของใครบ้างคะแม่
ของแม่
อ๋อของแม่แล้วก็นี่จริงๆอ่ะแม่อยู่ก็ไม่นานนะก็คิดไว้เนี่ยว่าให้หลานสองสาวไง
เนี่ย
คุณแม่อยู่อีก
มีหลานสอง
ไม่ใช่อย่างนั้น
นาน
สาว
ค่ะ
คุณอยู่อีกนานค่ะคุณแม่คะ
เอาจริงๆนี่พูดความจริงนี่หลานสองคนก็คือสองสาว
อ่า แม่เขาคิดการไกล
เขาก็คิดการไกลไว้แล้วแบ่งแยกไว้เรียบร้อย
ก็คือ
โอ้โหเราคิดแบบเราไม่เอาหลังเดียวเดี๋ยวหลานเราทะเลาะกัน
ใช่เดี๋ยวทะเลาะกัน
ใช่แม่
เอาเป็น
เดี๋ยวแบ่ง
คิดไว้
คนละหลัง
แยกกัน
แล้ว
ไปเลยแ
ใช่
ใช่
ต่คุณแม่อยู่อีกนานนะ
นะ
อยู่อีกนาน
โอ้ยพรุ่งนี้มะรืนนี้คนเราจะไปรู้ใช่ไหมเออ
แหมคุณแม่คะ
เราอยู่อีกนาน
ไม่ต้องรีบร้อนค่ะคุณแม่หนูถอแบบว่าเขาเรียกว่าคุณแม่มีอะไรจะฝากถึง FC ไหมเรื่องหาช่าง
ก็เหมือนเปิ้ลว่าแหละค่ะ ดูตามที่เหมือนเปิ้ลพูดทุกอย่างแหละแม่พูดไม่ค่อยเก่ง
แล้วช่างปุ้ยเป็นไงบ้างมาทำงานว่าถูกใจพี่เปิ้ลกับแม่ยาแค่ไหนคะ
ถูกใจอยู่ค่ะแบบว่ามีอะไรก็โทรไปถามมาเนี่ยอันนี้ได้ไหมคะอันนี้อย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็โอเคค่ะ
ถูกใจค่ะ ใช่
ก็คือถ้าเราสงสัยอะไรเราก็โทรไปเขาก็โอเคได้
ค่ะแล้วพี่เปิ้ลมีแรงบันดาลใจอะไรในการสร้างบ้านสองหลังนี้คะ
คือหลังนึงอ่ะเราก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวแม่ก็จะอยู่ส่วนอีกหลังนึงก็เป็นเราอยู่บ้างลูกสาวอยู่บ้างนะคะแล้วก็เราดีไซน์ออกแบบในวัสดุที่ไม่เกินงบแล้วก็เรามีความสุขสีที่เราชอบค่ะ
กับราคาพี่เปิ้ลแบบโอเคไหมกับราคา
โอเคค่ะโอเค
โอเคค่ะโอเคมากเลย
โอเคมากเลยนะคะวันนี้ก็ ขอบคุณนะคะ
ค่
ขอบคุณมากค่ะ
คุณแม่ยานะคะ แล้วก็พี่เปิ้ลมากๆเลยนะที่แบบ
ขอบคุณนะคะ
ะ
ได้ช่างดีๆมาแล้วก็ยังให้บูมเอ๋รีวิวบ้านมารีวิวผลงานช่างอีกนะคะ ขอบคุณขอให้แบบอยู่ไปแล้วก็ยิ่งร่ำรวยยิ่งร่ำรวยขึ้นนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ